กลับมาวันไหนไม่รู้ แต่ก็ต้องกลับมานะคะ ยังไงก็ต้องกลับมา ขอบคุณทุกไลค์ทุกการรับชมและการติดตามค่ะ ก็ ลาค่ะ ลำลาเลยนะคะ <laughs> โอ้ยเสื้อผ้าอาภรณ์ข้าวของยังเอาไว้ที่นี่อยู่นะคะ ขนไปแต่ของน้องหมานะคะ ชีวิตพี่หนูนาไม่เหมือนรถขายโอ่งไปเรื่อยนะคะ คุณคลิปแล้วคุณกนิกาเข้าช่องได้หรือยังคะยังค่ะ เดี๋ยวไปที่สกลนคร ให้พี่ต่อทำให้นะคะ คงจะไปแก้ไขที่หลังบ้านของสตูดิโอหลังบ้านของ YouTube นะคะ แก้ไขที่นั่น คุณสมใจสวัสดีค่ะ พี่โปโป้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณต่างดาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณน้อยๆนะคะแอดคุณน้อยๆสวัสดีค่ะ นะแม่เพียรนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อถึงแนวอยู่แนวกินเด้อค่ะ มาให้น้องๆลูกๆกินเนาะ แนวอยู่แนวกินแล้วก็ หลายอย่างเนาะค่ะเนาะข้าวสารอาหารแห้งเอามาเบิดอาหารเปียกก็เอามา ทั้งอาหารแห้งทั้งอาหารเปียก หานี่บ่เห็นค่ะ หาสร้อยบ่เห็น กำลังหาสร้อยอยู่นะคะ ถือออกมาแล้ว ไม่รู้วางไว้ตรงไหนนะคะสร้อย สร้อยที่จะใส่นะคะ มันเข้ากันกับเข็มขัดมากเลยนะคะสร้อย เข้ากันมากเลย ไม่รู้วางไว้ที่ไหนเนาะค่ะ ได้อยู่นะคะ วันนี้จะไปรำชุดเขียวนะคะ ลาเนาะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง พูดได้แต่คำว่าลา ลา ลาจำปาดงนะคะ ลาลุงป้า ลาพี่น้องยูทูบเบอร์ ลาสวนยาง ลาทุ่งนาลุงพล ลาพี่น้อง FC ค่ะแต่ไม่ได้ลาเลย ลาไปทำธุระของตัวเองนะคะ ลาไปใช้ชีวิตแต่อีกแบบหนึ่ง ซึ่งไม่ได้อยู่ในสังคมของลุงป้าแล้ว แต่ก็จะไม่ทอดทิ้งนะคะ จะยังอยู่ที่นี่นะคะจะจิตติดตามให้กำลังใจเรื่อยๆนะคะ ก็ ผิดพลาดประการใดนะคะละลาบละลวงด้วยกายวาจาใจยังไง ต่อทุกคนนะคะ ก็กราบขออภัยด้วยค่ะ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหนูนากราบขออภัยเด้อทั้งพี่น้องนะคะ FC คือกันค่ะกราบขออภัย หากได้ละลาบละลวงไปเนาะ บ่ว่าสิเป็นด้วยความคิดคำเว้าหรือว่าการกระทำ นะคะกราบขออภัยไว้หลายๆค่ะ มื้อนี้สิไปรำแก้บนร่วมกันกับหมู่ยูทูบเบอร์และชาวบ้านเนาะ59นางรำใส่ชุดเขียวเบิด นะคะ หลังจากนั้นก็สิมีชุดสีเหลืองอีกนะคะ ก็ให้น้องทัพภูไปจับกล้องให้ บ้านน้องทัพภูนะคะ <laughs> ไปทำกล้องให้นะคะเดี๋ยวพี่หนูนาจะไปรำ <laughs> โอ้นี่เห็นแล้ว โอ้ยซอยเห็นแล้วซอย แต่มันก็ไม่เชิงว่า ไม่มันจะเป็นสีขาวเป็นสีเหลืองมันเป็นอีกผืนอันนึงแน่เลยนะคะ อันนี้มันเป็นออกเขียวๆเนาะเอาลองใส่ดูนะคะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาแล้วเหลือสร้อยอย่างเดียวนะคะ เหลือสร้อยอย่างเดียวที่ยังไม่มีเนาะ ใส่สร้อย มองไปหาเพื่อนก่อนเพื่อนแต่งตัวหรือยัง ใส่ชุดมาหรือยังนะคะ ชาวบ้านเพื่อนมาหรือยัง ผู้ 59นางล่ำเด้อ เอา accessory มีทั้งขาวทั้งเขียวนะคะ เพื่อไม่ให้มันมืดจนเกินไปเนาะ ใส่เข็มขัดขาวนะคะ ไอ้ที่มัดที่ทำผมขาวด้วย จะได้ไม่มืดเกินไป กราบลานะคะกราบขออภัยนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจหนูนาคือเก่าเด้อสิเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งเป็นคลิปส่วนตัวเนาะ คลิปคอนเทนต์ของตัวเอง ถ้าไปเรียนนวดก็จะเป็นคลิปนวดนะคะ ถ้าไปเลี้ยงหมาก็จะเป็นคลิปหมา ถ้าเดินทางก็จะเป็นคลิปขี่รถ นั่งรถ นะคะแต่ถ้าทำงานบริการนวดก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ ถ้าเรียนก็อาจจะได้ถ่าย แต่ถ้าทำงานแล้วอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ สวยแล้วนะคะ สวยแล้ว ครบแล้วนะคะ ครบองค์ประชุมแล้ว ครบ การแต่งตัวแต่รู้สึกสร้อยจะไม่ใช่ เอาวางไว้ไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะเก็บจะเอาชุดสีเหลืองไปด้วยนะคะ มีอีกเจ้าหนึ่งเพื่อนให้รำชุดสีเหลืองเนาะผ้าสบาย สีขาวผ้าถุงสีน้ำเงินเดี๋ยวไปยืมเพื่อนนะคะผ้าถุงสีน้ำเงิน หากไม่มีผ้าถุงสีน้ำเงินก็จะเอาผ้าถุงสีเขียวนี่แหละนะคะ เป็นสีเหลืองดอกไม้สีเหลืองเอาไปด้วย แล้วไปเอาเสื้อสีเหลืองนะคะเอาตามนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หนูนาและติดตามหนูนาหน่อยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่กับลุงป้าเหมือนเดิมให้กำลังใจเหมือนเดิมจ้า